คำว่ากระเจี๊ยวหรือว่าเจี๊ยวเนี่ยคุณหมอเป็นคำที่พูดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ พวกนี้มัน ค่ะ ค่ะ
เห็นคนไม่ค่อยพูดกัน เห็นเขาพูดแต่คำว่าจู่เยอะกว่า
กระเจี๊ยวเนี่ยบางคนอาไม่อยากจะพูดจู่จิ๋มใช่ป่ะมีความเขินๆใช่ไหมแต่หมอไม่เขิน
<laughs> ก็มีนะเจี๊ยวนะคุณหมอเนาะ เออ
ใช่ก็พูดได้นะมันก็เป็นคำที่ใช่เพราะจริงๆจู่จิ๋มอะมันเป็นคำมันเป็นคำสุภาพนะทุกคนมันเป็นคำที่
มีเจี๊ยวมีอะไรค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ไม่สุภาพเลยคือมันพูดได้นะจู่จิ๋มเนี่ยพูดได้แบบปกติเลยนะคะกระเจี๊ยวเนี่ยบางคนอาไม่อยากจะพูดจู่จิ๋มใช่ป่ะมีความเขินๆใช่ไหมแต่หมอไม่เขินพี่ต่างก็ไม่เขินใช่ไหมโอเคเราไม่เขินแล้วโอเคก็เป็นเรื่องที่มันพูดได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระเจี๊ยวกระจูกระป
ค่ะ <laughs> ค่ะ <laughs> เอูอ
กระจู้อะไรพวกนี้คือมันเป็นอะไรที่มันแบบน้องชายอะไรมันเป็นหลายมันเป็นคำที่เหมือนว่าโอเคเราเอามาเหมือนแบบไปเรียกแทนตรงนี้ซึ่งก็ซึ่งก็เรียกได้ค่ะทุกคนก็เข้าใจหมดนะคะเออแต่ถ้าแบบชัดๆไปเลยอ่ะก็จู่จิ๋มอย่างเงี้ยเออก็ชัดๆไปเลย
อะไรอีกอะ ค่ะ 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 ก็ชูรักชูรสนี่ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แรกๆเนี่ย
อืม
ก็จะแบบ อุ๊ย พูดได้เหรอ คือหลังๆเนี่ยเราก็พูดกันไปได้ว่าน้องจูจิ๋ม แล้วมันก็จะมีพัฒนามาเยอะเหมือนที่เราคุยกันสัปดาห์ที่ก่อนๆนะคุณหมอเนาะมีน้องกีกี้
อืม
น้องอะไรก็ว่าไปนั้นได้หมดเลยนะคะ
อืม อืม
ก็คือเป็นคำที่เราพูดกันมาพัฒนาการของคำศัพท์พูดกันมาพูดได้นะคะกระเจี๊ยวหรือว่าจุ๊ดจูน้องจูน้องจิ๋มนี่ก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ อืม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร